อันนี้คือ เขตห้ามล่าสัตว์ ป่านะคะ ภูเขาไฟกระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
บ่ได้คะแนนหลาย
อันนี้คือข้างบนนะคะ ภูเขาไฟกระโดงข้างบนนะคะ จะมีวิวทิวทัศน์อย่างนี้นะคะ สถานที่ให้ทำบุญ
แข็งแรงค่ะ
อันนี้คือจุดชมวิวข้างบนนะคะ ข้างบนภูเขาไฟกระโดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อันนี้คือองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือ ปล่องภูเขาภูเขาไฟนะคะ เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อ่าอันนี้คือสะพานแขวนนะคะ ที่เดินข้ามอ่าตรงตรงปล่องภูเขาไฟข้างล่างนะคะ มองเห็นตรงนี้คือปล่องภูเขาไฟค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น เขากระโดงนะคะ อันนี้สะพานแขวนค่ะ